สวัสดีห้องเรียนความสุขกันนะคะทุกคนวันนี้มาอยู่กับคุณแนนนั่งสมาธิช่วงเช้าๆกันนะ สำหรับการฝึกของเราวันนี้เนี่ยคุณแนนอยากให้ทุกคนได้ลงไปดูถึง อารมณ์ของเรานะ บางครั้งการเยียวยาอารมณ์ของเราที่อยู่ภายในเนี่ยต้องใช้การฝึกนั่งนิ่งๆ แล้วก็กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะพวกเราส่วนใหญ่เวลาที่อารมณ์มันเข้ามาเนี่ยหลายคนจะปิดกั้นอารมณ์ไว้นะเรื่องของความรักเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตการงานต่างๆเรารู้สึกว่า มีอารมณ์เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยบางทีเราไม่อยากเห็นเราไม่อยากสนใจ แล้วเราก็ปฏิเสธอารมณ์นั้นเนี่ย อารมณ์คือพลังงานเนาะถ้าเราปฏิเสธหรือเราโกหกตัวเองหรือเราไม่กล้าเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอะไรบางอย่าง เขาจะเข้าไปสะสมในยีนของเราในร่างกายของเรา เกิดการเจ็บป่วยเกิดอาการภูมิแพ้ต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่สุขภาพดี หรือคนที่รู้สึกชีวิตมันเบาๆเนี่ย พวกเขาจะรู้จัก ที่จะกล้าเผชิญหน้ากับอารมณ์แต่เราจะเผชิญหน้าอย่างไร นะสมาธิสำคัญมาก ตัวคุณแนนเอง เมื่อก่อนเนี่ยมักจะหลอกตัวเองเสมอว่าเราคือคนแข็งแรง แล้วเราก็จะไม่กล้าที่จะรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ พอคุณแนนได้เริ่ม ฝึกตรงนี้เรื่อยๆเนี่ย ร่างกายคุณแนนเริ่มแข็งแรงขึ้น ภูมิคุ้มกันเริ่มดีขึ้น เพราะเราจะไม่หนีอารมณ์อีกแล้วนะพอเราไม่หนีและเรารู้วิธีการที่จะให้เขาไหลเวียนผ่าน ร่างกายเราเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราสามารถจัดการสิ่งต่างๆที่โยนเข้ามาจากชีวิตเนี่ย มาสู่ตัวเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสิบนาทีการฝึก Healing Meditation วันนี้ ให้ทุกคนได้รู้สึกถึงอารมณ์ที่เข้ามา ใครที่อกหักมาหรือใครที่รู้สึกอารมณ์ซึมเศร้าแพนิคต่างๆไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเจอตอนนี้ความไม่มั่นคงด้านการงานการเงินหรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกตอนนี้แล้วมันถาโถมเข้ามา วิดีโอนี้คิดว่าน่าจะช่วย support หลายๆคนในการฝึกได้ เพราะฉะนั้นในการฝึกสิบนาทีของเรา อยากให้ทุกคนได้เริ่ม นั่งสบายๆนะหาพื้นที่สงบ แล้วก็อยู่นิ่งๆเงียบๆกับตัวเอง ให้เสียงคุณแนนค่อยๆพาทุกคนไปสู่กระบวนการนะในสิบนาทีนี้ไป เราจะเริ่มเห็นแล้วก็รู้สึกถึงความ เจ็บปวดต่างๆ เราจะเริ่มรู้สึกถึงอารมณ์ที่เรากำลังมีอยู่ตอนนี้ เช่นความกลัว ความโกรธ ความผิดหวัง ความเสียใจเนี่ย เขาจะเป็นมวลมวลเข้ามา แล้วแน่นอนเวลาที่เรารู้สึกถึงเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงท้อง ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงท้อง หรือบางทีจะเป็นศีรษะนะหรือบางทีจะเป็นหัวใจเนี่ย ให้สิบนาทีนี้เรารู้สึกถึงเขา และค่อยๆยอมรับ และปล่อยเขาไปให้ธรรมชาติ เดี๋ยววันนี้ สิบ นาทีเราจะไปฝึก Healing Meditation กัน ใครพร้อมแล้วหาที่นั่งที่เรารู้สึกสงบและก็สบาย แล้วค่อยๆเข้าสู่สมาธิกับครูแนนกันค่ะ ช่วงแรกให้ทุกคนได้เริ่ม หลับตาลงช้าๆ พร้อมกับ เตรียมพร้อมให้ร่างกายเข้าสู่ สภาวะผ่อนคลาย อย่างแรกเลย พาความรู้สึกของเรากลับมาที่ลมหายใจ เห็นการเดินทางของลมหายใจที่ ละเอียดแล้วก็ชัดเจนขึ้น เมื่อความคิดต่างๆที่ ยุ่งวุ่นวาย ก่อนที่เราจะทำสมาธิเข้ามา ให้เรานำความรู้สึกมาที่ปลายจมูก เราเริ่ม พาความรู้สึก อยู่ในปัจจุบันกับการหายใจเข้าและหายใจออกภายในร่างกายของเรา การฝึกรู้ลมหายใจของเราตอนนี้จะทำให้เรารู้สึกมั่นคง และไม่ไหลไปกับความคิดชั่วคราวที่เข้ามา เราจะเริ่มรู้สึกถึงลมที่ผ่าน ท้องของเรา หายใจเข้าสายลมผ่านช่วงอกและช่วงท้องของเรา เราจะรู้สึกกลับมาอยู่ในปัจจุบันได้เร็วขึ้นผ่านทางสายลมที่ละเอียดของเรา และตอนนี้หากเรามีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่กวนใจ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของความรักที่ผิดหวัง หรือความ ไม่มั่นคงในการเงิน ความรู้สึก กลัวในการใช้ชีวิตต่างๆ ให้เราลองดูซิ ว่าความรู้สึกนั้น กำลัง ไหลเวียนอยู่ตรงไหนในร่างกายของเรา อาจจะเป็นในส่วนของ รอบๆหัวใจของเราไหม หรือ ส่วนของ อารมณ์ที่ ไหลเวียนอยู่ตรงท้องของเรา หรือตรงบ่าของเรา ถ้าเรารู้สึก ถึงอารมณ์นั้นแล้วลองค่อยๆใช้มือนะคะ มา วางไว้ ให้เรารู้สึกว่าเออ อารมณ์อยู่ตรงนี้ความไม่มั่นคงอยู่ตรงนี้ บางคนอยู่ตรงบ่านะคะก็เอามือลองจับเขาดู โอเคอยู่ตรงนี้ รู้สึกหนักโอเคขยับเขาหน่อย ให้รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของพลังงาน เมื่อเราเริ่มรู้สึกถึงอารมณ์ไม่มั่นคงหรืออารมณ์เสียใจ ให้เราค่อยๆใช้ลมหายใจของเรา เข้าไปทำให้ร่างกายส่วนนั้น ช้าลง ใช้ลมหายใจเข้าไปทำให้ส่วนนั้น ช้าลง เวลาที่เรารู้สึกอารมณ์มวลๆหนักๆเนาะ สังเกตไหมลมหายใจของเราจะเริ่มถี่จะเริ่มเร็วเห็นไหมคะ ไม่เป็นไรเลยช่วงแรกเราใช้ร่างกายของเรา เข้ามารู้สึก และปรับที่ร่างกายให้ช้าลงสวนกระแสของความเร็วที่มันเกิดขึ้น หายใจเข้าเต็มปอดและรู้สึกถึงส่วนนั้น กล้ามเนื้อช้าลง การไหลเวียนของเลือดช้าลง หัวใจของเราเต้นช้าลง ให้เรามีรอยยิ้มบนใบหน้าเล็กน้อยนะ เวลาที่เราร่างกายรีแลกซ์เห็นไหมคะ ให้เรารู้สึกผ่อนคลายกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ขั้นตอนต่อไปให้พวกเราได้รู้สึกถึงการยอมรับอารมณ์นั้น It's okay ที่จะรู้สึก มันโอเคมากที่จะรู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่วันนี้เรารู้สึกถึงเขาด้วยความเข้าใจ ให้รู้ว่าเรารู้นะว่ามีอารมณ์ที่เก็บไว้ และวันนี้หน้าที่เราคือเข้าไปปลอบโยนยอมรับ และรู้ว่านี่คือส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ในความสามารถในการมีอารมณ์ บางครั้งเราอาจจะมีภาพใครสักคนหนึ่ง สถานการณ์หนึ่งเข้ามา ให้เรารู้สึกถึงความละมุนในพลังงานนั้น It's okay ที่จะรู้สึกมันโอเคมาก ในช่วงเวลานี้เราอาจจะมีความรู้สึกท่วมท้น บางครั้งเราอยากจะร้องไห้ออกมา It's okay ปล่อยให้อารมณ์ได้ทำหน้าที่ ได้ไหลผ่านร่างกายเราออกไป ผ่านลมหายใจของเราที่เข้าไปปลอบประโลมอารมณ์นั้นอย่างอ่อนโยน เมื่ออารมณ์ถูกดูแลและเข้าใจ เขาจะเริ่มสลายมวลความเข้มข้น และเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ผ่านเข้ามาในร่างกายเราเท่านั้น เข้าใจ ยอมรับ และเริ่มเห็นชีวิตของเรา ได้ดียิ่งขึ้น เข้าใจ ยอมรับ และเริ่มเห็นชีวิตเรา ปล่อยผ่านอารมณ์ต่างๆไปได้ดียิ่งขึ้น และตอนนี้อยากให้ทุกคนได้ค่อยๆรู้สึกถึงพลังของแสงสว่างที่ออกจากร่างกายของเรา ให้รู้สึกถึงพลังของการเยียวยา ให้รู้สึกถึงสิ่งต่างๆที่มืดมิด เป็นมวลหนักๆ ค่อยๆสลายกระจายออกไป และเพียงแค่หลงเหลือไว้ในความสว่างของปัญญา ที่เราได้เรียนรู้จากอารมณ์นั้น วันนี้เราจะใช้อารมณ์นั้นเป็นสัญญาณที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง อย่างเข้มแข็ง เพิ่มขึ้นยังไง อะไรที่เราควรจะต้องปล่อยออกไป และอะไรที่วันนี้เราควรจะต้องกลับมาโฟกัส ความสุขของตัวเอง พลังงานที่ดีของตัวเอง มาถึงช่วงสุดท้ายให้ทุกคนได้เห็นอารมณ์ของเราขยายตัวออกไป จางออกไป หลงเหลือไว้แต่ความเข้าใจในชีวิตสำหรับวันนี้สเต็ปแรกก้าวแรกของเรา พาความรู้สึกกลับมาที่ปัจจุบันหายใจเข้าลึกๆสามครั้ง รู้สึกถึงลมหายใจของวันใหม่ รู้สึกถึงวันนี้เราเริ่มต้นใหม่ในแบบฉบับที่เราเลือกเอง และสุดท้ายรู้สึกถึงความแข็งแรง ความสว่างไสวภายในจิตใจและร่างกายของเรา นี่คือ process นะ การ healing การเยียวยาเรา เห็นไหมคะ คุณอาจจะพาทุกคนไม่ปฏิเสธอารมณ์นะ ให้เขาเข้ามา แต่รอบนี้มันเป็นความเข้ามาแบบละมุน เห็นไหม ยอมรับเขาว่าเราเจ็บนะ เราปวดนะ แต่ให้เรารู้สึก อ่อนโยนกับเขามากขึ้น แล้วสังเกตไหมเวลาอ่อนโยนปุ๊บ เราจะไม่โทษตัวเอง เราจะไม่เก็บ เราจะไม่ฝังมันไว้ เราจะค่อยๆให้เขาเข้ามา แล้วเวลาพลังงานเข้ามาค่ะ พลังงานก็ต้องออกไป มันเป็นอย่างนี้ มันไม่เก็บ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือการที่เราปล่อย โดยใช้ลมหายใจปล่อยออกไป แล้วกลับมาเห็นชีวิตของเราใหม่ เห็นการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่เสมอ แล้วเนี่ยแหละคือการฝึก ทุกครั้งเวลาที่เรามีอารมณ์เข้ามา ไม่ต้องเก็บ อนุญาตให้เข้ามา แล้วเห็นยอมรับปล่อยไปอย่างธรรมชาตินะ ใครที่กลับมาฝึกก็สามารถกรอช่วง Intro ได้ เดี๋ยวคุณแนนจะทำ sequence ไว้ให้ แล้วก็กลับมาฝึกเรื่อยๆนะคะ ก่อนนอนตื่นเช้า แล้วถ้าฝึกแล้วเริ่มเป็นเนี่ย ก็สามารถฝึกด้วยตัวเองเงียบๆกับตัวเองได้ ใน keyword ที่คุณแนนให้วันนี้นะ สำหรับวันนี้อยากให้ทุกคนได้มีเทคนิคในการดูแลตัวเอง เพื่อให้สุขภาพกายใจเราดีขึ้นนะชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ ให้เราค่อยๆดูแลเขาไปเรื่อยๆ แล้วเราจะแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกแน่นอน วันนี้คุณแนนแล้วก็ห้องเรียนความสุขลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะมานั่งฝึกสมาธิกันแบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กด subscribe ไว้ แล้วก็กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดในการฝึกสมาธิ Mindful กับคุณแนนกัน คุณแนนลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี ส่งความรักให้ทุกคน สวัสดีค่ะ